แลงนี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวจ้า ข้าวสาวหลาถอกหลายแหละพี่น้องพุ่น กำลังถอกกำลังสอดห่วงขาวจูนพูนอยู่พุ่น สอดหลายแน่แล้ว พุ่น ข้าวมองสูงๆนั่นล่ะพี่น้องนี่ กำลังออกห่วงออก ออกห่วงออกมาขาวโอกโหลกอยู่ นกก็หลายหลายเด้พี่น้องเพราะว่าเขาถอก่อนหมู่นกเพิ่นซุ่ม บรรยากาศยามมื้อแลงก็สิมืดๆแหน่เด้อจ้า นี่ พู้น โอ้ยคือมืดแท้นอพู้น ยกให้พี่น้องเบิ่งสูงๆเขากำลังออกข่วง อีกจักหน่อยก็สิ เหลืองอลามเหลืองธงหน้าก็สิเป็นสีเหลืองทองเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งห่วงเขาขาวๆซะก่อน หลายพื้นที่ก็บ่ทันได้ถอกดอกเพราะว่าเพิ่นใส่ข้าวมะลิใหญ่อันนี้ข้าวมะลิหนึ่ง เอ้ยข้าวมะลิสิบห้าเด้อพี่น้อง ข้าวมะลิหอมบ้านเฮานี่ล่ะนี่ สาวหลาบ่ได้ใส่ข้าวมะลิใหญ่เนาะก็ใส่ข้าวมะลิเตี้ยนี่ ถอกยาวไปฮอดสุดฮอดพุ่นเลย นี่ กำลังงามพี่น้องนี่ กำลังออกห่วงห่วงเพิ่นมีแต่ห่วงยาวๆเด้ ห่วงยาวใหญ่ กว่า ให้เบิ่งชัดๆกอข้าวใหญ่ๆ ทยอยล้มไปนำแหน่แล้วก็มีเพิ่นหนักห่วงพี่น้องพู้น นั่น เนื่องจากว่าสูงโพด ก็เลยนอนนอนเป็นหย่อมๆ อีกจักหน่อยมีเต็มเม็ดเต็มห่วงนี่ก็สินอนหมดเลย แถวนี้ก็สินอนสาบลาบอยู่ บ่มีหม้องยืนพอหม้องดอก นี่ กำลังงามพี่น้อง แป๊บเดียวเท่านั้นเด้นี่ก็เหลือง ถ้ามันแดดนี่แป๊บเดียวก็เหลืองเด้พี่น้องเขา มีงานนี่ล่ะสอดหลายกว่าหมู่แต่ว่า อีกงานข้างๆนี่บ่ทันได้ออกบ่ทันได้ออกห่วงหลายก็กำลัง ทยอยออกไปเรื่อยๆนี่ดิ นี่จ้า นี่ น้ำก็ยังหลายอยู่เด้นะ เพราะว่าบ่ทันได้ปล่อยน้ำออกเนาะเพราะว่ามันกำลังเข้าบ่ทันได้ถอกอยู่ ถ้าปล่อยออกก่อนมันสิแห้งก่อน นี่ นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เขาก็ขี้คร้านยืนแหน่แหละพี่น้อง ยืนยืนเมื่อยแล้วก็นอนลงเท่านั้นตั่วนี่ นอนลงแหน่ล่ะ เริ่มสิทยอยนอนเอนหลังลงล่ะ แต่ว่าเป็นหยังดอกพี่น้องนี่กำลังสิย่อคอขึ้น สิย่อคอขึ้นอยู่ ล้มก็บ่เป็นหยังเป็นเรื่องธรรมดาของเขา ล้มทุกปีจ้างานนี่นี่ พู้น ล้มหลายเติบแล้วพู้น มันสูงโพดพี่น้องเอ้ย มันก็เลยล้มพู้นนะ นี่ มันก็สิค่อยเอนเหนิงลงไปลงไปทยอยเหนิงลงไป อืม ก็สิจองกันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิพากันย่อข้อย่อฮวงขึ้นมา